พ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงอะพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหกพ่อไม่พูดความ
ขอให้ผู้ที่ไม่ได้สังเกตการณ์ในห้องพิจารณาคดีอยู่ในความสงบ และให้จำเลยได้เบิกความจนเสร็จสิ้นก่อน
พ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหก
รถมากับ
พ่อไม่พูดความจริงนะ
รถ
ไหนพ่อบอกว่าคนโกหกเป็นคนไม่ดีไงแล้วพ่อโกหกทำไม ต่อไปนี้โน้ตจะไม่เชื่ออะไรพ่อแล้วพ่อเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตไม่อยากได้พ่อแบบนี้โน้ตเกลียดพ่อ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 พ่อโกหกพ่อเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตเกลียดพ่อโน้ตเกลียดพ่อ
ผมทำเองผมเป็นคนทำเองผมทำเองครับผมทำเองครับท่าน ผมทำ
แม่พูดอะไรออกไป ลูกฉันพูดผิดค่ะ
พอแล้วแม่ ผมไม่อยากโกหกลูกอีกแล้ว พ่อขอโทษนะลูก ท่านครับ เรื่องทั้งหมด ผมเป็นคนทำเองครับ ผมโกหกทุกอย่าง โนดลูก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อทำไปทุกอย่างพ่อสาบานว่า พ่อต้องการให้โนดกับแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แต่พ่อก็ทำมันพลาดเอง พ่อผิดเองลูก พ่อขอโทษนะครับ
ท่านครับ ขอปรึกษาครับ
ไปกันดีกว่าคุณหมอไปกัน
<laughs> แม่บัว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่เรื่องของคุณ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ เธอพาลูกมาที่นี่ทำไม นดอย่างเด็ก เธอเป็นแม่ ทำไมถึงพาลูกมาดูพ่อในศาลแบบนี้
นดอยากมาเองครับ นดอยากรู้ว่าพ่อจะพูดความจริงไหม
เธอตั้งใจใช้ลูกกดดันแม่ใช่ไหม แม่โดนขนาดนี้แล้วเนี่ยเธอยังไม่พอใจอีกเหรอ
อย่าว่าแม่อีกแล้ว อย่าโทษแต่คนอื่น ไม่โทษตัวเองเลย
เรายังเด็กอะไม่รู้อะไรล่ะ แม่เราอะใช้เราเป็นเครื่องมือทำร้ายพ่อเราอยู่
คุณแม่คะ
ย่าต่างหากที่กำลังทำร้ายพ่อ เวลานดทำผิด แม่จะดุและสอนนด แต่พอพ่อทำผิดทำไมย่าถึงเข้าข้างพ่อ ที่พ่อเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะย่านั่นแหละไม่ยอมสอนพ่อ